สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันพี่น้องเนาะกับผมช่องทิดชัยครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกพี่น้องมื้อน่ะเขามาแต่เช้าเนี่ย แต่เว้นหัวก็ขึ้นครับย่างมาหันกับพ่อเห็ดท่านดอกหนึงพี่น้อง ท่านนี่มีอย่างนึงครับตาเขาพ่อเห็ดท่านดอกหนึง มันนั่งเซาเมียแม่นหลายพี่น้องเอ้ย มาพ่อเห็ดผึ่ง นั่งเซาเมีย พ่อผึ่งแดงสองดอกครับ นั่งก็นั่งถือหม่องเถิงโอ้ยหลุดมือ กับเห็ดนกยุงดอกหนึงอยู่ใกล้กันนะครับ ส่งหมานอยู่ดอกนั่งถือหม่องทั้งนั่งเซาเมียก็ได้ นี่แหละครับเห็ดชุดแรกของเขาครับ ไปไปรุ่นน้ำกันเลยครับมีหมานบ้างมือนะ เห็ดกอครับ ดอกหนึ่งเลยงามๆ เห็ดผึ่งครับ เป็นเห็ดผึ่งอีกครับ ผึ่งนกยุง ผึ่งดอกนี่ไหม แข็งดีอยู่ อืมผึ่งขาม ปืดดอกยางงามเลยครับ ดูเด้อ ผึ่งแดง ผึ่งแดงครับโอ้ดอกงามงาม ผึ่งขาลายหน่อย นกยุง ผึ่งแดง เห็ดกอ หน้าแตกแล้วแต่ดอกแข็งอยู่ครับ ดอกขาวอยู่ เห็ดหน้าขาวหมองนี่มีแต่ดอกงามๆแท้ ดอกงี้ดีดี โอ้ขาขาด เห็ดอีกอึดแน่ครับเขายางมาไก่เติบเลย เห็ดเด็กห้างแน่ เก็บเห็ดท่านกันครับ เห็ดที่หายากเนาะครับมื้อนี้ ย่างจนขาอ่อนแล้ว ผึ่งเหลืองครับ ผึ่งนกยุง โอ้ยผึ่งสาดพี่น้อง แต่ดอกแข็งอยู่ครับ มุกกอครับ เห็ดกอทางยางกลับไปหารถเขาครับ อยู่กับทางเลย ขากลับมาเนี่ย เอาละครับบรรดาพี่น้องมาฮอดรถเขาแล้วครับ เบิ้งพี่น้องสองคนนะครับมาท่อนที่ตาน้อยนะกลับไปบ้านสองคนนะครับนี่นี่ตาใหญ่ ตาเป่าครับลงบ้านบ่เป็นท่าดอกพี่น้องมันเนี่ยย่างจนขาอ่อนเทียมๆครับ มันกับบ่ทันสวยดอกครับเดี๋ยวนี้มันก็เก้าโมงกว่านี่แหละแต่มันหักบ่มีเห็ดเนาะครับเขาก็ออกมา ที่กลับบ้านแล้วพี่น้องมันน่ะสำหรับมื้อนี้เนาะครับโคกทรัพย์มงคลเพี่น้อง ก็หายากเห็ดจะหายากอยู่ครับนอกจากผู้ใดเพิ่นที่ไปสูบดอนอีหลีเนาะครับอันนี้เขาก็ว่าเขาย่างใส่ดอนใส่ดอนละย่างหม่องเคยเกิดแล้วครับที่เห็น เคยเอาแล้วครับแต่มื้อนี้บ่มีครับย่างจนขาอ่อนเทียมๆครับสองคนคิดว่าได้ท่อนใส่ตาน้อยเดียวนะครับ แต่ก็เห็ดจากดอกเป็นเห็ดหน้าขาวนะครับเห็ดเผิ่งเขาก็มีแน่เห็ดกอพร้อมแล้วครับ คลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับมื้อน่ะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาเป็นกำลังใจครับ ท้ายคลิปนี้ผมอย่างพี่น้องขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ลำลำเรื่อยๆสุภูสุคนแหละครับ พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ หายากเลยพี่น้องเอ้ย ย่างกินขาอ่อน